ถ่ายรูป ถ่ายกับพี่ฝน
ต่อเชียวน้ำอะไร
นี่เขา
อ้าวไม่มีใครได้เหรอ
เออถ่ายถ่ายถ่ายกับพี่ฝน
อุ้มหนูดูหน่อยว่าคืออะไร น้ำอะไรอ่ะเรียกอะไรหรือเปล่า
อืม
ฝนได้น้ำมนต์คนเดียวเหรอ
วัน วันถ่ายรูป ไปกล้องหลังกล้องหลัง
แต่กินมันไม่ค่อยโชค
เอาใหม่นะ
โชคดีโชค
นี่เห็นไหมเนี่ย
จู
ยืนในกล้อง
จู จักมันกล้องเป็นอย่างว่ามันไทย น้องจู
เห็นไหมเนี่ย
อะไรเยอะคะอุ้มไม่ได้ ดูเอาพี่ชนดูเอาจะเอาเลขอะไร คนเยอะมาก
เขาปวดแขนตัว
เข้าคิวรออยู่เนี่ย
อาจูมานี่ลูก ลูกไปไหนนะ ดูดู
ฝนเอามาถ่ายหน่อย เอาเนี่ยมาถ่ายหน่อย อันนี้ร้อยเก้าเก้าบาทใช่ไหม
บูชา ร้อยเก้าสิบเก้า ปะ
อิงฟ้าถ่ายรูปอยู่เนี่ยชูสองนิ้วตลอดดารา
เออเออไม่รู้นะเอาผมไหนลูก
อ่ะให้ส่องเกต เขาบอกว่าเขา หาหาตัวเลขตามนี้แหละ ขูดเอา
เอาเดี๋ยวเขาจับไปนะ ระวังตุ๊กแกกลับ
กล้องไหนสิฟ้า โอ๊ยป้าโป
เขาทำเป็นอันนี้นะให้คนเข้าทีละ ชุดๆน่ะ กับบัตรคิว เขามีลงทะเบียนออนไลน์ด้วยนะ
เอามา
นะต้องรอคิว
เดี๋ยวนะ ถ่ายไป
หงุดไหล
กล้องถ่ายเป็นอย่าง
ไอ้พวก
เมื่อกี้เห็นกระแตเผือกด้วยล่ะ
คุณฟังหนูว่าเหมือนจะไป
อืม
ลง ไป
โย
เนี่ย
ข้างนอกร้อนนะพอเข้ามาข้างในเย็นเย็น ถ่ายอะไรซะสูง
ถ่ายมุมบนไง มันก็จะเห็นหมด
โอ้เดี๋ยวไปละ
ส่องเอานะคอหวยทั้งหลาย แต่นี่ไม่ใช่คอหวย
ในภูเขายังล่ะ
เรียงตามจุดนะจุดสีแดงนะครับที่ทางเรากำหนดให้อยู่ อ่า กาไว้เป็นจุดแดงจุดที่หนึ่งนะครับ จุดละคนละคน เพื่อเป็นระยะห่าง เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดนะครับโควิดสิบเก้า ก็ยังไม่ทันได้หายไป ยังกลายพันธุ์เป็นอีกพันใหม่อยู่ฉะนั้นเราต้องป้องกันและ
ทำเวลา
save ตัวเองไว้ตลอดเวลานะครับพี่น้อง เข้ามาเลยนะครับ ขยับไปที่ด้านทาง เข้าต้นชะโนดต้นมะเดื่อใหญ่นะครับก็มีจุดสีแดงอยู่เยอะนะครับเข้าไปเลยนะครับขยับเข้ามานะครับ จุดนี้เป็นจุดรวมถวายเครื่องสักการะบริเวณวังคำชะโนดวังนาคีขององค์ปู่ย่าหรือองค์ประกายโลกณตรงนี้นะครับ ก็ขอต้อนรับพี่น้องที่เข้ามาสู่วังนาคีคำชะโนด ด้วยความที่อยู่ในช่วง โรคระบาด เราต้องมีการป้องกันไม่ว่าด้วยเหตุใดๆก็ตามถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดเพื่อที่จะให้พี่น้องได้สักการะ แล้วก็ได้ไหว้ปู่ย่าต่อไปเรื่อยๆได้ยาวนานนะครับ ขยับเข้ามานะครับ
ตัดคลิปไปได้นะพี่ชน
เข้ามานะครับเคลื่อนเข้ามาเลยตามจุดสีแดงนะครับ
เอาไปลงคอหวย
ตรงนี้เป็นจุดไหว้องค์ปู่ย่าก่อนที่ท่านจะเข้าไปสู่ ต้นมะเดื่อใหญ่นะครับไหว้ตรงนี้ก่อนถือว่าเป็นจุดรวมของพี่น้องที่มาคำชะโนดทั้งหมด ไม่ว่าผู้ว่าราชการนายอำเภอหรือชั้นไหนๆก็ตามนะครับเมื่อมาถึงตรงนี้ก็ทำพิธีอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่มีแตกต่าง ไม่มีพิเศษนะครับก็คือเป็นแนวหนึ่งแนวเดียวกัน เพื่อให้พี่น้องได้ มีโอกาสสักการะร่วมกัน เป็นแนวทางเดียวกันองค์ปู่องค์ย่าก็ได้วางกรอบระเบียบเพื่อให้เราได้ปฏิบัติตามคณะกรรมการก็ได้วางมาตรฐานเพื่อให้เกิดการป้องกันที่ดีที่สุดเป็นการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นกับ ชีวิตของพี่น้องที่มานะครับ ป้องกันไว้ ยืนนะครับยืนตามจุดสีแดง ขยับขึ้นมาเลยนะครับ
ในจุดสีแดง
อยู่ที่ไหนก็ขยับขึ้นมาเลยครับตามจุดสีแดงเด้อ
เรามาไม่ จุดสีแดง
เข้ามาครับเข้ามาเลย
ก็มาไหว้พระไง
แถวข้างหน้าก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวนะครับ ท่านที่มาก็เดินเข้ามาเลยนะครับตามจุดนะครับ
เขามีขั้นตอนตรวจกันอยู่ มีเครื่องวัดอยู่ข้างนอก
พี่คะหนูยืนลูกหนูยืน
เมื่อ ครบแล้วก็จัดแถวนะครับ ให้ดูดูเพื่อ ให้เราเกิดความปลอดภัย ท่านที่มีเครื่องสักการะเป็นองค์พ่อปู่แม่ย่าเป็นองค์พระญานาคให้หันหน้าเข้าหาตนเองนะครับขยับหันหน้าเข้าหาตนเองบาสีเปิดทรัพย์รับโชคไม่ต้องก็ถือไว้ปกตินะครับ มาปูบุรีพวงมาลัยก็ยกขึ้นท่านที่ไม่มีอะไรก็พนมมือขึ้น ตั้งจิตอธิษฐานเด้อบอกกล่าวปู่ย่าทุกท่านทุกคนลูกหลานชื่อบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาวันนี้มาขอขอพรต่อองค์ปู่ย่าอยากให้ปู่ย่าช่วยหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินธุรกิจอาชีพโชคลาภวาสนาสุขภาพได้หมดเด้ออธิษฐานเอานะครับ อยู่ที่ตัวเรา พลังอธิษฐานเป็นพลังแห่งความสำเร็จ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จัดไว้ในบารมีสิบเรียกว่าอธิษฐานบารมีนั่นเอง ก็คือเป็นสาเหตุแห่งความสำเร็จ ของพวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ที่เกิดมาณตรงนี้ เมื่อเราอธิษฐานแล้วผลแห่งความสำเร็จนั้นก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราญาติของเราพี่น้องของเราบริวารของเราทั้งหมดนะครับอธิษฐาน ให้เกิดความเป็นมงคลปรากฏผลให้เกิดขึ้นนะครับ ชัยยะชัยยะพุทโธ ชัยยะชัยยะธัมโม ชัยยะชัยยะสังโฆ ชัยยะชัยยะสัพพราชา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิดพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเปิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดขุมทรัพย์ เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้ลูกให้หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิดกล่าวนโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ กายวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ อายังมหานาโก อิทธิมันติ ชุติมันโต ทิมิเชกาเรนะ มหานาคา ปูเชมิ นะโมเม พระภูมิเทวานัง มีปะทูปะ จะอุผัง สักการะ วันทนัง ลูกหลานได้น้อมนำ เครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บาสีพญานาค บาสีบ่วงนาคบาท บาสีเปิดโชค เปิดลาภเปิดขุมทรัพย์เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน พร้อมด้วยพวงมาลัย ดอกไม้ มาคูบุรี ปัจจัยไทยทาน น้อมนำมาถวาย ขอให้ท่านจงรับ เมื่อรับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกหลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่ การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภ วาสนา ความสุข ความเจริญ ตลอดไปด้วยเถิด ท่านไหนที่จะ
ส่งบุญด้วย
นำเครื่องสักการะกลับบ้านนะครับ
ส่งท้ายปีใหม่นะจ๊ะต้อนรับปีใหม่ปีเก่า
ถือมาวางแล้วก็จับไว้เลยนะครับ จะมา พร้อมกัน
เอ้ยต้อนรับปีใหม่ ส่งบุญให้ทุกคนนะคะ
และท่านไหนที่จะถวายเลยก็วางเลยนะครับวางที่ว่างมาเลย
ใครจะส่องก็
ท่านที่จะเอากลับบ้านก็
ส่องกันเอาเองนะขอให้โชคดีทุกคน
วางจะจับไว้ถือไว้นะครับ เครื่องสักการะวางไว้ เมื่อจับเครื่องสักการะของเรา
ต้นมะเดื่อใหญ่
นะครับ ถ้าจะเอากลับบ้านก็
ตามลิงน้อยไปเลย
เอาไว้
ลิงน้อยตัวนี้ บอกหวยถูกหลายงวดแล้วล่ะจ้า นี่ต้น ต้นอะไรเนี่ย ต้นไทรหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก กำลังไปค่ะพี่โซดาจ๋า คนเดินจนว่าพื้นไม้อะลื่นมากเลยอะ
โอ้แล่นเนาะออกไปเถอะ เรียน อยู่ดีเขียน
ใส่รองเท้ามาให้ลูก
บ่เห็นผู้ใดเอาแป้งมาถูไว้ปีนี้ แต่เก่าต้นให้เพิ่นเขาเอาละ
เยอะ
เขาไม่ให้เข้าไปถูแล้ว
ติดเตียง ล็อก
เมื่อก่อนนี้ต้องเบียดกันเข้าเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ว่าเพิ่นบ่ให้เขาเลย ห้ามปีน ไป ไม่
ไปน้องคุณด้วยนาย
ส่องตรงไหนดี
โจโจโจ ทำไมมันจะลูก
ต้นใหญ่มากเลยอะ ต้นมะเดื่อ
ขอลาภโปรดดลบันดาลพรดลบันดาลประทานพรให้ลูกทั้งสองขอจงพบแต่สิ่งดีๆในหน้าที่การงาน ด้วยกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ
นี่นี่ตรงนี้ที่เขาทาแป้งกันอะมาดูสิ นี่ไงแป้งเต็มเลย ดีจ้ะ ดีจ้ะทุกคน นี่นี่ ปะแป้งกันเต็มเลย
แม่ถาม
อืม จ้องกันเอาเองนะ เห็นมั้งยังคะ อันนี้ต้นอะไรที่ล้มอยู่เนี่ย สงสัยจะมีคนแอบเอาแป้ง
ไทยอยู่ ไทย ไทยอยู่ที่ไทยแม่ในการ ไม่ได้โยมต้องกลับนะโยม
เห็นกันมั่งยัง
ต้น
มันไกลเหรอคะ เดี๋ยวซูมให้ ชู พอไหม
มิ นะเจ็บ
ตาลายเหรอ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา
ไปแล้ว
เชิญเชิญ
ทุกคนยังสาธุ
เห็นอะไรชาย ชายมาทีหลังเห็นก่อนชาวบ้านเลยเหรอ <laughs> ขำนะชายนะ เห็นใบไม้ ต้นขอนไม้ขอนเบ้อเริ่มไม่เห็นเหรอเห็นใบไม้ เจ้าของช่องไม่มีหัวใจ เจ้าของช่องไร้หัวใจ เพื่อนสาเห็นอะไร
ทำไม่ได้ทำ
ใช่ เจ้าของช่องมีแฟนแล้ว แฟนสวยด้วย สวยที่สุดในโลกเลย ช่องนั้นละไม่เห็น เจ้าของช่องไม่เห็นอะไรเลย
ทำเยอะนะครับ ทำไม่ได้
หัวใจคนป่ายางมีคนจองแล้ว ชื่อซาเลเตไง
ไม่ใช่บอกว่าบ่รู้สิเฮ็ดหยัง
มีคนมาลูบละ
ผมก็เมียถามเมียเนาะ
จับ
ไหนเลขอะไรตรง
กลับไปถูกวันที่หนึ่งอย่าลืมผู้ใหญ่แต่ละคนนะเขามาเสียค่าเอ็มร้อยได้เจ้า
พูดอะไรกัน เขาให้มาดูเลขไม่ได้มาดูหัวใจ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดจ้า อยากจะพูด มาตรงไหน น้องนี่ละ โปรดดลบันดาลประทานพรให้เพิ่นมีโชคมีลาภเงินไหลนองทองไหลมา ด้วยกายวาจา
เจ้าของช่องมีใจเดียว แต่หลายห้องแค่นั้นเอง ต้นมะเดื่อ ต้นใหญ่มากเลยอะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ เจ้าของช่องมีใจเดียวแต่ว่าอยากได้หัวใจของคนเข้ามาทุกคน หิวข้าว แถวนี้ไม่มีข้าวให้กินนะพี่ชน แคปไว้นะ คอหวยทั้งหลายแคปไว้จ้า
ลงเข้าไปอย่าเข้าไป คนลงเข้าไป
อ่ะหลานๆนั่งอยู่ฝั่งนู้น ฟ้า อิงฟ้า ฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้าเรียกอะไรคะ อิงฟ้าเห็นหรือยัง โอเค คงเห็นหมดกันหมดแล้วเนาะ ไปดีกว่า บายบายนะจ๊ะทุกคน
ไม่ไม่ได้ข้ามค่ะ เอาไว้ถ่ายรูปกันเห็นไหม
นั่นเป็นงูพญานาค
แคปไว้ค่ะ ถ่ายไปแล้ว ออกมาแล้ว
สัญญากันพี่น้องเมืองสุริยะไปดอก
แคปไปจ้องกันให้ดีๆนะ
พยาสุรพลพยาบาลหมู่แปด
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดติ โอ้ย
แคปเอาสิพี่ชน
เออให้ได้หรือบ่ เอาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเจ้าปู่เจ้าย่าเขาเป็นสิริมงคล
ไกลเลยเนี่ยตั้งไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานิ้วโป้ง
หวยดังที่ไหนอ่ะ
เอาครับหันหน้าขึ้นมาครับ พนมมือเด้อ สาธุเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา โปรดดลบันดาลประทานพรให้ลูกหลานทั้งสามคนมื้อนี้ขอขอขออนุญาตถ่ายรูปกับปู่กับย่า
เห็นอะไรอีกคะชาย
เขาแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้เงินไหลนองทองไหลมา
โอเค เดี๋ยวไปถ่ายให้
มาแกก็มาเข้ากล้อง เราเป็นไปบูชาตั้ง
เรื่องของนายจะไปบูชาบ่ จะไปบูชาบ่ตั้งใจบ่
บายบายนะคะทุกคน พอแล้วเนาะ จะไหว้พระแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคน ถามที่ไหนล่ะ ไม่มีที่ให้ถาม ไปแล้วไปแล้วบายบายค่ะ เพราะว่ามันเป็นคิวจะต้อง รีบไหว้รีบไป